วอลเลย์บอลหญิงไทยสยบเวียดนามผงาดแชมป์ซีวีลีก 2023 สนาม 2 แบบไม่เสียเซต วอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 สนามที่ 2 แข่งกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ รอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเวียดนามถือเป็นเกมนัดสำคัญชี้ชะตาแชมป์ซีวีลีก 2023 สนามที่ 2 ทีมใดคว้าชัยชนะจะคว้าแชมป์ทันที ซึ่งทั้งสองทีมมี 6 คะแนนเท่ากัน ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะเวียดนามไป 3-0 เซต 2-5 1-5 2-5 2-3 และ 25-22 ส่งผลทำให้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีวีลีก 2023 สนามที่ 2 ไปครองแบบไม่เสียเซตชนะรวด 3 นัด 9 คะแนน และถือเป็นแชมป์ซีวีลีก 2 สนามติดต่อกัน โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจบศึกวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 สนามที่ 2วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 22 ณ จังหวัดนครราชสีมา แข่งขันระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมวันที่ 6 กันยายน 2566 ต่อด้วยวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 โดยตบสาวไทยอยู่ในสาย C แข่งกันที่ประเทศโปแลนด์ ระหว่างวันที่ 16-24 กันยายน 2566